เทโร ซึ่งเป็นบอลถ้วย FA คัพของไทยเรานั่นเอง สำหรับเวลานี้ก็น่าจะเตะกันแล้วด้วยครับของจริงวันนี้วันที่ 13 กรกฎาคม การท่าเรือจะพบกับ บีอีซี เทโรศาสนครับ 11 ผู้เล่นตัวจริงของการท่าเรือผู้รักษาประตูเป็นวรวุฒิ ศรีสุภากองหลังเป็นอนิสงส์ทศพลแล้วก็เดวิดโรเชล่ากองกลางเป็นปิยชาติอิทธิพลเกนจิกองหน้าเป็นทิโอโก้โดริโก้ธนาชนบุตรครับแล้วเป็นปกรณ์เปรมภักดิ์ส่วน บีอีซี เทโรศาสนะผู้รักษาประตูเป็นประสิทธิ์ ผดุงโชคกองหลังเป็นสุริยา พิทักษ์พงศ์อภิเชษฐ์สเรเตโนวิชนะ กองกลางศิวิกรสิทธิโชคพิธิวัฒน์กองหน้าเป็นจตุรงค์รณชัยแล้วก็มิลานบูราโลครับ เริ่มเขี่ยครับ การท่าเรือได้เขี่ยก่อนบุกจากซ้ายไปขวา ทศพลหมุนให้ไปทางกลางให้เกนจิแทงขึ้นหน้าเลยครับ แล้วโหงี้โยโก้จะหลุดเดี่ยว พิทักษ์พงศ์บอกง่ายไปครับ แย่งบอลมาได้ พิธิวัฒน์ให้สิทธิโชค ศิวิกรสุริยาเติมขึ้นมาครับทางซ้ายข้างหน้าหยอดขึ้นไปเป็นรณชัยแล้วโหม่งลูกนี้บอล กดลงดินเกินไปครับแล้วบอลมัน ไหลออกหลังไปลูกนี้จะได้ไม่รู้ตั้งเตะ อ้าวกรรมการ มองว่าไปโดนผู้เล่นของการท่าเรือออกครับให้ลูกเตะมุมครับโชคดีครับ ศิวกรโยนเข้ามาแล้วได้โขกเต็มๆครับลูกนี้โอ้โหเป็นมิลานมูราโลครับ ใช้ตัวสูงด้วยครับ นี่ครับ แล้วได้ โขกลูกนี้แต่บอลกดไม่ลง3 นาทีครับทักทายก่อนเลยครับ บีอีซี เทโรศาสนะเล่นเร็วครับ ให้โรเชดา ให้มาที่ปิยชาติธนาชนะบุตร โดนเข้า2ครับธนาชนะบุตร เคนจิ ให้ข้างหน้าที่ทิโอโก้ อันนี้ส่งเติมขึ้นมาแล้วหยอดไปข้างหน้า โอ้ยต้องออกประสิทธิ์ต้องออกมา สกัดทิ้งออกไปครับ ไอ้ส่งให้ทิโอโก้แล้วพลิกลูกนี้ แล้วบอล พิทักษ์พงศ์เกือบเสียบอล ด้วยครับ รณชัย ขวามีมิลานมูราโล ให้คืนไปที่พิธิวัฒน์ พิทักษ์พงศ์ให้ที่สิทธิโชค ตวัดให้ศิวกร หยอดขึ้นไปข้างหน้าจตุรงค์ได้โขกลูกนี้บอลก็เบาไปครับโอ้โห ไม่ได้เหมือนไม่ได้ตั้งใจโขกเท่าไหร่อะ บอลไม่มีน้ำหนักมาด้วยอะ อภิเชษได้บอลหม่ง ตวัดขึ้นหน้าไปให้พิธิวัฒน์ มิลานโบโลให้ที่รณชัยแล้วมีจังหวะยิงโอ้โหแล้วซ้ำดับสองโอ้โหวรวุฒิ ศรีสุภาครับ ตรงนี้ปัด2จังหวะได้ ด้วยฮะแล้ว ทำให้การท่าเรือพ้น จากการทำประตูได้ไม่เสียประตูครับดูครับ รณชัยได้ยิงถึง2ครั้งครับ บอลกระดอนมา ที่รณชัยคนเดิมครับแล้วศิวกรจะโยนเข้าไปแล้ว ล้นวนโผล่ออกมาบอลไปเข้าทางสิริโชคแล้วจับบอลไม่ดีจังหวะแรกบอลอยู่ที่เทียโก้ ต้องวนคืนครับ หวดขึ้นมาเลยครับวรวุฒิ โตนิโก้ดวลกับเตเตโนวิช แล้วเอาบอลลงไม่ดีครับอภิเชษ ได้บอลแล้ว ให้ที่สุริยา สิริโชค พิธิวัฒน์ พิทักษ์พงษ์เติมขึ้นมาแล้วทางกลางมีแล้วเข้าในจตุรงค์ โอ้โหวนกลับให้สิริโชค มาที่ศิวกรแล้วสุริยาให้ไม่ได้ครับแล้วยืนล้ำหน้าอยู่จะแทงขึ้นมาเป็นศิวกร ตวัดเข้ากลางไปที่จตุรงค์แล้วจับบอลได้จริงโอ้โหแล้วไม่ติด ผู้เล่น ทางด้านของการท่าเรือครับแล้วบอล ยังไม่ออกครับยังเป็นของการเป็นของ แล้วดีดลูกนี้มิลานโบโลโอ้โหเรียบร้อยเลยครับบอลป้วนเปี้ยนอยู่หน้าประตู ของการท่าเรือครับแล้วบอลเคลียร์ไม่ขาดครับการท่าเรือ แล้วลูกนี้ตวัดจากด้านข้างครับเข้าในไปเป็นมิลานโบโล ดีดบอลด้วยขวา ตุงตะข่ายครับ เมื่อสักครู่นี้จตุรงค์ได้ ซัดครับแต่ว่าไปติดทางด้านของปิยชาติ แต่บอลก็กระดอนมาก็เป็นเข้าทางของ BEC เทโรศาสนแล้วหยอดมาลูกนี้เขาหนีตัวประกบ ว่างเลยครับ เป็นมิลานบูราโรครับหนีตัวประกบอิทธิพล ตามมาไม่ทันครับข้างหลังเนี่ยสังเกตจะวอลเล่ไม่ทันครับ โอ้โห 1-0 ครับ BEC เทโรศาสนะขึ้นนำการท่าเรือ เล่นนอกบ้านด้วยครับ BEC ให้ที่ปิยชาติตั้งเกมกันใหม่ครับ15 นาทีแล้วครับ นำอยู่ 1-0 แล้วโล่งแล้วเทียโก้มาอีกแล้วครับ กองหลังนี้รู้สึกจะปล่อยให้โล่งเหลือเกินนะทางด้านของ BEC เทโร สุริยา แบ็กซ้ายนะครับที่เล่นเหมือนมิดฟิลด์ตัวรับตัว <laughs> มิลานบูราโล พิสุวัต ให้ไปที่สิทธิโชคแล้วขอบอลแล้วข้างหน้าเป็นจตุรงค์แล้วจะพลิกตวัดขึ้นหน้าไปเอาแล้ว เมื่อสักครู่ไปรณชัยไปชนผู้เล่นของการท่าเรือแล้วเสียจังหวะไปเองครับเลยไม่ได้บอลนะตรงนี้แล้วแทงขึ้นมาข้างหน้าโดริโก้ โอ้แล้ว3-2 คนแล้วโอ้ย เข้าประกบลูกนี้ แล้วเอาบอลลงไม่ได้ครับพิธิวัฒน์เอาแล้วไปพลาดเองครับธนาธนบุตร จตุรงค์ ให้ไปที่สิทธิโชค ยังไม่รีบครับโอ้ข้างหน้าขอบอลแล้วด้วยแทงขึ้นไปคืนศิวิกรตวัดกับศิวิกรครับแล้วทางซ้ายเติมมาแล้วครับสุริยาได้โยนอีกครั้งครับแล้วเป็นมิลานโมโรโลกระโดดเทคตัว ลูกนี้หม่งกดไม่ลงครับ เนี่ยกระโดดเทคแล้วแต่ว่ามันกดไม่ลงครับ ไม่รู้ว่าโดนทางด้านของผู้เล่นการท่าเรือออกหรือเปล่าอ๋อไม่โดนนะ ไม่รู้ตั้งเตะครับ แล้วปกรณ์ เสียเหลี่ยมครับสเตเทวิชใหญ่กว่าแล้วรณชัยเลี้ยงเข้ามาแล้วได้ยิงเลย หลุดเสาสองออกไป เนี่ยรณชัยเอาบอลลงได้ดีแล้ว พาบอลขึ้นมาแล้ว ซัดเลยครับ โยนขึ้นหน้ามาปกรณ์เจอเทเลเตโนวิชอีกแล้วครับเสียเหลี่ยมครับตัวใหญ่กว่าสูงกว่าด้วย แล้วรณชัยไหลให้มิลานโบโลโลแล้วยิงโอ้โห เรียบร้อยเลยครับนี่ครับจุด เปลี่ยนตรงที่ วรวุฒิ โยนให้แต่ปกรณ์นะแล้วไม่ยอมโยนไปให้กองหน้าที่ มีความหนากว่าแล้วสูงกว่าอย่างเช่น โดริโก้ฮะหรือไม่ก็ทิโอโก้ฮะแต่ไปโยนให้ปกรณ์แล้ว นี่ ทางด้านของสเลเทนสเลเตโนวิชฮะ ซึ่งเป็น แบ็คยืนประกบปกรณ์อยู่ ครับโยนโด่งมาตรงนี้ นักเตะไทยเราก็เสียเปรียบฮะ ตัวเล็กกว่าด้วยแล้ว ยิงได้ดีครับมิลานมูโรโลซัดคนเดียวครับ2ประตูแล้ววันนี้ 2-0 ครับ บีซีเทโรนำการท่าเรือแล้ว อันนี้ส่งให้ไปที่ธนาธนบุตรตวัดให้เกนกิแล้วสุริยาเข้าไปบังไว้ไม่ให้เล่นต้องคืนกลับ แล้วข้างหน้าว่างเลยครับนี่ครับทิโอโก้มาครับต้องระวัง กองหลังของ บีซีเทโรลงไม่ทันครับอย่างสุริยาปกติต้องเล่นเป็นแบ็คครับแต่วันนี้เราเห็นเขาเล่นเป็นมิดฟิลด์ด้วย บอลขึ้นมาสิทธิโชคให้ คืนที่สิทธิโชคครับมิลานโมโรโลวนกลับ ให้พิธิวัฒน์ เล่นกับสิทธิโชค มีธนาเข้ามาบัง ให้ที่สุริยา ศิวิกร สิทธิโชค โยนข้ามไปให้มิลานบูโรโลแล้ว แหลงออกหลังไป ต้องระวังลูกสวนกลับของการท่าเรือครับ เพราะกองหลังจะลงไม่ค่อยทันนะ BEC แล้วหยอดขึ้นมาครับเป็นธนาธนบุตรทำช่องขึ้นมา โอ้โหแล้ว นี่ทำชิ่งกัน แล้วสเลเตโนวิส หวดขึ้นหน้ามาไม่ถึงรณชัย บอลอยู่ที่ เกนจิกานาสโตะ อันนี้สงจะทำชิ่งแล้วนี่ครับหลุดแล้วโดริโก้ยิงเรียบร้อยเลยครับตีไข่แตก นี่ครับต้องเป็นกองหน้าที่หนากว่าแล้ว สูงกว่า ด้วย พละกำลังของชาวต่างชาติกับไทยมันต่างกันนะ แล้วไฟพลาดด้วย อภิเชษฐ์ พุทธานไปเข้าพลาดลูกนี้ โดนโดริโก้ลงโทษนะครับ ที่ไข่แตกมาแล้วครับ 2-1 ครับนี่ครับต้องระวัง เพราะกองหลังนี่อย่างสุริยาอย่างที่บอก พิทักษ์พงษ์เนี่ย ขึ้นสูงครับแล้วลงไม่ทัน สุวัฒน์ให้สิทธิโชค ที่ศิวิกรพลิกหลบ มีสุริยาเติมมาครับนี่ครับ แล้วได้โยนด้วยแล้วถึงมิลานโบโลโขงลูกนี้บอลโอ้โห เกือบมุดลงโคนเสาอะ โอ้โหโยนลูกนี้แล้ว นี่ครับได้โขกด้วยโอ้โหบอลกำลังจะเปลี่ยนทางเข้าไปเลยแล้ว การ โจมตีลูกกลางอากาศของ BEC เทโรนี่ ก็น่ากลัวเหมือนกันครับ นี่ครับโยนมาทางปกรณ์อยู่แล้วแล้วเสียเหลี่ยมครับ แต่ว่าลูกนี้ เซเลเตโนวิชหม่งไม่ได้ อภิเชษครับเป็นอภิเชษ เข้ามาช่วย ไว้ได้ทัน โยนเป้าหมายนี่โยนมาที่มิลานบูโรโลคนเดียวครับวันนี้ เทคตัวได้สูงครับแล้ว ได้หม่งเกือบทุกลูกครับวันนี้ ศิวิกรพาบอลหลบออกมา เยนกิ เข้ามาขวางไว้ พิวัตร ให้ที่ศิวิกร พลิกมาให้สุริยา โยนเข้าไปแล้วครับแล้วนี่เราได้โหม่งว่าจตุรงค์แล้วโอ้โหบอล เปลี่ยนทางวรวุฒิอย่าง มาทันนะ แล้วให้ไม่ดีครับเอกสุริยาแทงขึ้นหน้าไปโอ้โห ธนาดักบอลไว้ได้ส่งให้ดีครับลูกนี้ ทศพลให้ธนาที่กันกิ ตวัดขึ้นหน้ามาแล้วครับทีโอโก้โล่งครับนี่ครับสุริยา ประกบ ไม่ได้ครับเพราะว่าขึ้นสูงด้วยตัวเองแล้วตามมาตามไม่ทันนะ เนี่ยทีโอโก้แล้วหยอดลูกนี้บอลโค้งเอ้า โอ้โห ลูกนี้พักอกหรือยังไง หรือมง เข้าโกตัวเองหรือเปล่า เดี๋ยวดูลูกโยนของเทียโก้ ภาพช้าแล้วโค้งหนีผู้รักษาประตูแล้ว เอ้าแล้วเป็นทางด้านโอ้โห น่าจะไป โดนทางด้านของ โอ้โดนหัวเต็มๆฮะ น่าจะไปโดนหัว ครับโดนหัวประกรณ์เปรมพักลูกนี้บอลไปชนเสา ขวามิลานบูโรโล แทงขึ้นหน้าไปติด อภิชาติ อานิสงส์ให้ที่เกนกิเกือบตีเสมอได้ครับเมื่อสักครู่นี้ มิลานบูโร มาบังบอลแล้วแทงขึ้นหน้ามาแล้วครับเทียโก้แล้วไวด้วยฮะแล้วได้ยิงอุจชิปข้ามหัว ไม่ได้ โอ้เทียโก้จะยิงเหนือชั้น แต่ประสิทธิ์พดุงโชคไม่หลงฮะ พิธิวัฒน์แทงขึ้นมาเลยแล้วจับบอลได้ด้วยครับรณชัย จับบอลแรกก็ไม่ดีครับโดนแย่งไปแล้ว หมายครับเทียโก้ทางซ้ายทางขวามีสุริยาตามมาประกบแล้วโอ้โห บอลมันป้วนเปี้ยนแทงขึ้นมาให้เกนกิสอดขึ้นมาจากด้านหลังครับมีสเลเตโรวิชแล้วแทงเข้าไปริมเส้นลูกนี้ไหลออกหลังไปก่อนครับ ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครึ่งแรก นี่ครับไปดูสถิติการครองบอล BEC เทโรศาสนะ ครองบอลได้เหนือกว่าแต่ก็สูสีครับ โอกาสยิงเยอะกว่าด้วยครับ12 ครั้งตรงกรอบ 6 การท่าเรือได้ยิง3 ครั้งตรงกรอบแค่2 ครั้งครับ เซฟไปแล้ว4 ครั้งครับวรวุฒิศรีสุภา เริ่มครึ่งหลังครับ BEC เทโรศาสนะจะเขี่ยจากซ้ายไปขวา มิลานบูโรโล ได้บอลแล้วแทงเข้าไปแดนกลางรณชัยไม่ถึง บอลกัดออกมา อภิเชษ ให้ไปที่เกนกิ ทิอาโก้ ให้ไปที่อนิสงส์แล้วทิอาโก้วิ่งสอด ขึ้นมาด้านหลังครับแล้ว ไม่ให้โอ้แล้วตรงนี้ลื่นครับใส่สนามจะฝนจะตก หญ้าจะเปียก แล้ว สกัดไม่ดีครับเทียโก้พลิกสวยลูกนี้พลิกหลบเข้ามาได้ แล้วจังหวะสุดท้ายโอ้โหไปโดนเทียโก้ออกเองอะ คือทางด้านแผงหลังของบีซีเทโรศาสนะเมื่อกี้ก็ไม่ได้ทำอะไรอะ เทียโก้หล่นแล้วทำออกไปเอง วัดให้มาที่มิลานบูราโล รณชัยขอบอลแล้วจับจังหวะแรกไม่ดีครับบอลไปเข้าทางอิทธิพล ต้องระวังลูกสวนกลับครับเหมือนเมื่อสักครู่ อิทธิพลให้ไปที่ธนาชนะบุตร ไปเองครับธนาธนบุตร ให้ไปที่โดริโก้แล้ว แทงขึ้นไปข้างหน้าหยอดไม่ได้ครับตรงนี้แรงเกินไปสเตเลโนวิช ให้ไปที่อภิเชษฐ์ สิทธิโชคนำอยู่ 2-1 ครับจะไม่จำเป็นต้องเล่นเกมใดๆสุริยาแทงขึ้นไปจตุรงค์แล้ว ถึงบอลก่อนครับจตุรงค์ รอเพื่อนเติมขึ้นมาพลิก คืนหลังไว้ให้สุริยา สิทธิโชค ให้มาทางกลางพิทักษ์พงศ์ พลิกแล้วให้ไปที่พิธิวัฒน์ ให้ไปที่สิทธิโชค แล้วลูกนี้โอ้โห เข้ามาแพ็กกันไวครับการท่าเรือแล้วไขว้ครับลูกนี้ พิทักษ์พงศ์กระชากไปเองริมเส้น แล้วจะโยน ไม่นี่ครับ อิทธิพลเข้ามาบังไว้มิลานบูราโลครับยิงไป2ประตูครับวันนี้ ให้สิทธิโชคแล้วลองยิงไกลเลยครับตรงนี้โอ้โห ปนเปื้อนกันอยู่หน้าประตูครับแล้ว ยิงไกลเลยครับสิทธิโชค เสาออกไป โยนโด่งขึ้น มาที่ประกรณ์อีกนะครับแล้วสเลเตโนวิชก็ได้เหลี่ยมดีกว่า ตวัดให้วิไลบุรโล เข้าในไปที่จตุรงค์ซัดลูกนี้เรียบร้อยครับ 3-1 บีซีเทโรสถานะขึ้นนำ ไปแล้ว 3-1 ครับ จตุรงค์พิมพ์คูณนะอ๋อไม่ใช่ครับเป็นรณชัยพงษ์พุทธาครับขออภัยด้วย นี่ครับแล้วต้อง ชมคนจ่ายครับมิลานบุรโล ไม่จับบอลครับปาดเข้าไปเลยแล้ว โห รณชัย เข้าไปซัด เต็มข้อครับ 3-1 ครับ BEC เทโรศาสนะ นำการท่าเรืออยู่ อิทธิพลให้ไป ที่อานิสงส์ เฮนกิให้ที่ซิโก้ เชษดักไว้อยู่แล้วแล้วเฮนกิเดินด้านขวา ไม่ลงครับอภิเชษ โอ้โหลูกนี้จ่ายปั่นไซครับแล้ว เอ้าบอลมาฉลับนิดนึงเข้าทางของธนาธนบุตร แล้วยิงไกลไม่ดีครับ โยนให้ อภิเชษฐ์ พิจิวัฒน์ รณชัย ดีดให้พิทักษ์พงศ์ ข้างหน้ายกมือขอบอลแล้วจตุรงค์แล้วบอลเอาไปเข้าทางโอ้โหผู้รักษาประตูครับตรงนี้มงสกัดไม่ดีครับบอลปิ้นย้อนหลัง แต่วรวุฒิมาคว้าไว้ได้ นี่ครับนี่ต้องโยนให้แบบนี้ครับต้องโยนมากองหน้าอย่างโดริโก้ครับนี่ครับเปลี่ยนบังแล้วจะได้เหลี่ยมดีกว่าแล้วได้เปรียบด้วยครับ ซึ่งเป็นอภิชาติประกบครับเป็นก็ถือว่า เหลี่ยมดีกว่าแล้วแทงขึ้นมาข้างหน้าลูกนี้แล้วข้างหน้าหูเป็นรณชัยลูกนี้แทงเบาไปฮะ มาที่ประกรณ์ พิทักษ์พงศ์ประกบแล้ว ให้ไปที่ประกรณ์มีสเลเตโนวิชดักไว้อยู่แล้ว โยนขึ้นมา รณชัย ขึ้นตรงนี้ ชิโชคดึงจังหวะแล้วให้มาที่พิธิวัฒน์มาทางขวาให้พิทักษ์พงศ์ แทงขึ้นไปให้รณชัยแล้วจะ พลิกไปได้ด้วยครับตรงนี้แล้วจะโยนเข้าไปก็ ติดทางด้านของเดวิด โรเชลล่าออกไปฮะ เป็นลูกเตะมุมครับศิริกรโยนเข้ามา แล้วโดนโขกออกไป สิทธิโชคเก็บบอลไว้ได้ ให้ที่พิทักษ์พงศ์ มิลานบูโรทำชิ่งกับพิทักษ์พงศ์ แล้วหยอดขึ้นหน้าลูกนี้โอ้โหโดนอิทธิพลมงขึ้นมาครับเป็นทศพลครับมงขึ้นมา แล้วโอ้โหสิทธิโชคตามมาใหญ่บอลจากข้างหลังได้ด้วยครับไม่ฝ่า มิลานบูโรไปเอง แล้วไปริมเส้นแล้วใช้ความใหญ่ หนากว่าครับแล้วพลิกบอลกลับมาได้สิทธิโชคโอ้โหลูกนี้สุดยอดให้ไปที่รณชัยแล้วจับบอลจังหวะแรกแรงยาวเกินไปครับ รณชัยต้องหวดขึ้นมา นี่ครับเซเตโนวิชต้องมา ประกบทางด้านของโดริโก้เลยครับเพราะว่า โดริโก้นี้ ถ้าเป็นคนไทยประกบนี่ เอาไม่อยู่ครับ สุริยาหายจากเกมแล้วครับครึ่งหลังศิวิกรตวัดลูกนี้ทศพลครับมา ดักจังหวะนี้ไว้ได้ แทงด้วยข้างหน้าครับโดริโก้สุริยา มาช้าครับสุริยาแต่ก็ยัง มีตัวอื่นมาประกบอยู่ธนายิงลูกนี้ ยิงออกหลังไปเองครับโอ้โหธนาเติมขึ้นมา มิดฟิลด์แล้วยิงลูกนี้ก็ ไม่มีอะไรครับ ทศพรออกครับศิวกร ออกเป็น อ้าว ใครเปลี่ยนเนี่ย อ๋อ เป็นศิวิกรลงครับทศพร แล้วมันขึ้นชื่อทศพร ผมละงงแล้ว โยนโด่งมารณชัย เหมือนจะได้หม่งแบบเฉือนๆนะ ทศพรให้เคนจิ ให้ไปตรงขวาเที่ยวโก้มาครับสุริยา ก็ยังลงมาครับโอ้โห มาช้านิดนึงนะแต่ว่ายังดีกว่าไม่มา พิจิวัฒน์พลิกมาหลบธนามาได้ ให้ลูกนี้โอ้โห รณชัย ถึงรณชัยแล้วพลิกหลบมาสวยครับข้างหน้า มีใครไหมข้างหน้าไปเองแล้วมีพื้นที่ครับรณชัยแล้วจริงโอ้โห วรวุฒิ ล้มตัวบังไว้ได้ สิทธิโชคพลิก ให้ที่ศิวิกร เลือดเย็นมากครับเมื่อสักครู่รณชัยแทงขึ้นมาครับสุริยามาบ้างครับทางซ้าย หยอดเข้าไปแล้วโอ้โห เสาแรกดักไว้แล้ววรวุฒิขว้างออกมาเร็วเลยครับ80 นาทีแล้วจะหมดเวลา การแข่งขันแล้วธนา โดนมิลานโบเลโร จิ้มลูกนี้ โดนแย่งไปครับ ศิวกร ดวลกับมิลานบูโรแล้วดูครับเทคนิคของมิลานบูโรความสามารถเฉพาะตัวนี่ หยอดเข้าไปเป็นรณชัยไม่ได้มง นี่ครับสุริยาเข้าไปแล้วโอ้โหโดนอันนี้สงกวาดตรงนี้คว่ำเลยครับ โตกลับแล้ว เคียวโก มีสิทธิโชควันนี้ ช่วยทำหน้าที่ ไล่บอลได้ดีครับสกัดได้หลายจังหวะแล้วโอ้โหมีซ้อนกัน เอาไปใช่ครับมาซ้อนไว้สิทธิโชคไว้ได้แล้วให้ลูกนี้จตุรงค์ ต้องตั้งเกมกันใหม่ฮะ พิธิวัฒน์ พลิกหลบธนามาสวยครับข้างหน้ามาแล้วขอบอลแล้วแทงลูกนี้ทศพลครับดักไว้ได้ อันนี้ส่งโอ้โหโดน อะไรไม่รู้ว่าสักครู่ ล้มลงไป กรรมการไม่ว่าอะไรครับ นี่ครับ ดูสะดุดอะไร โอ้โหน่าจะโดนเหยียบ เท้าครับ กรรมการอาจจะยืนอยู่ในมุมที่มองไม่เห็น ย้อนหลังให้อภิชาติ เกนจิแทงขึ้นไปข้างหน้า มีพิทักษ์พงศ์มาประกบเทียโก้แล้วโอ้โหลูกนี้เข้าแย่งได้ดีครับ พิทักษ์พงศ์ให้ไปข้างหน้าที่ศิวิกร มาที่รณชัย ขวาสุด มีวิลานบูราโลครับให้ลูกนี้ ไม่ล้ำหน้า โอ้โหวิลานบูราโล จะไปริมเส้นเองครับแล้วถ่วงเวลาแหม เป็นฉลาดครับวิลานบูราโล บังบอลให้ออกหลังเป็นลูกเตะมุม ศิวกรเล่นสั้นกับพิทักษ์พงศ์ พิทักษ์พงศ์หลบหนึ่งจังหวะ จะไปเองไม่ได้ครับติดเดวิดโรเชล่า วนแล้วเตะทิ้งเลยครับโอ้โห ไม่มีผู้เล่นมาเอาบอลแล้วโยนทิ้งไม่ได้ สอดเข้าในไปแล้วลูกนี้ ลิกไปถึงวรวุฒิศรีสุภาออกบอลมาทางอนิสงส์ แล้วเนี่ยออกบอลก็ติดจตุรงค์ให้ไปที่รณชัยจังหวะหนึ่งแล้วไปยิงขู่ติดพวกเดียวกันเองไปติดศิวิกรนะ โห หลบหนึ่งจังหวะได้ดีแล้วกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ วันนี้การแข่งขันระหว่าง การท่าเรือกับ BG เทโรศาสนะครับก็เป็นว่า BG เทโรศาสนะเอาชนะไปได้3-1ครับ สำหรับ บอล FA ครับถ้วย FA ครับ ของ ไทยพรีเมียร์ลีกเรานะครับผม ส่วน คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเรามาดูการแข่งขันลีกอื่นๆในคลิปหน้าว่าจะมีทีมไหนมาบ้างครับที่ผมจะมาเล่นรีวิวให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ ทุกคนครับที่ รับชมและติดตาม ขอบคุณมากครับ